ปิดทุกอย่างเลยครับ ห้างในห้าง เป็นบิ๊กซีโลตัส ห้างใหญ่ห้างเล็ก บูธเบิร์ดขายของ ปิดหมดครับ เศรษฐกิจยุค ประยุทธ์ ยุคโควิด ยุคเชื้อโรค ก็อย่างนี้แหละครับ แต่ผมว่ามันนานไป การแก้ปัญหาโควิดนี่ล่อเข้าไปสองปี ถ้าสามปีสี่ปีนี่ขายห้างได้เลยครับ มีบางร้านร้านที่ขายเวชภัณฑ์ยา ก็เปิดอยู่ ร้านอื่นก็ปิดหมดครับ เป็นข้างบนก็ปิด มืดหมด ดูนี่ไม่มีเลย เงียบสนิท ตายสนิท ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ก็ เจ๊งไปตามๆกัน ดิบูธทุกบูธ บางล็อกก็เซ้งไปแล้ว บางล็อกก็เซ้งไป อืม แย่มากๆเลยครับเศรษฐกิจยุคนี้ มันน่าจะมีมาตรการที่ดีกว่านี้นะ เศรษฐกิจก็ให้เปิดไปได้แต่อยู่เว้นระยะห่าง อย่างนี้เห็นด้วย แล้วก็ นำวัคซีนมาฉีดให้ไวๆ ก็ได้ร้อนมากขนาดนี้ ไม่ต้องเอาเกมการเมืองมาเล่นเกินไปนะครับ เนี่ยเห็น หัวประชาชนเป็นหลักเห็นชีวิตประชาชนเป็นหลักเนี่ย คิดแค่นี้ คุณเป็นผู้บริหารนะครับคิดดูนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้วัคซีนมาไวที่สุด แล้วยี่ห้อไหนก็ได้ที่เอาเข้ามาให้ไวที่สุด คือคุณต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้ครับไม่ใช่นั่งรอวัคซีน ดูสิประชาชนเขานั่งรอได้ไหม ค่าช่องค่าเช่า รอได้ไหม ทุกอย่างมีค่าเช่ามีค่าใช้จ่ายปากท้องก็ต้องกิน มันไม่ใช่มนุษย์ข้าราชการที่มีเงินเดือนนะครับ ต้องเข้าใจนะ ธุรกิจ การค้า เนี่ย จะเป็นพนักงานเขาเหมือนกัน เขาต้องทำยอดขายเหมือนกัน โอ้แย่มากๆครับ ยุคนี้ แก้ไข เศรษฐกิจ ร่วมเข้าสองปีนี่ ยังแก้ไม่ได้ โควิดยังแก้ไม่ได้นี่ ก็ถือว่าสอบตกอย่าง อย่างมากเลยครับ สอบตกแบบ ตัวอะไรอ่ะ ไม่น่าให้อภัยเลย พูดตรงๆนะ สอบตกมากๆเลยครับ อ่ะ เอาไปคิด สงสารพ่อแม่พี่น้อง ยุคนี้ใครไม่มีเงินเดือนก็แย่หน่อย ใครเป็นข้าราชการก็ ก็ยังดีครับ ยังมีงานทำมีเงินเดือนกินทุกวัน ประชาชนคนธรรมดาเนี่ย ไม่มีเงินเดือน อาศัยของขาย ดูสิ ไม่มีลูกค้าช้อปปิ้งนะครับ มีแต่พนักงาน มีแต่บันไดเลื่อน เปิดเฉยๆ นี่ก็มาขาย ข้างนอก เนี่ยครับ นานๆก็จะมีออเดอร์ที ถึงจะมีแก๊ปหรอก มันก็ไม่เหมือนคนเดินมาซื้อเองหรอกครับ บรรยากาศเงียบมาก เป็นทุกที่ทุกห้าง